ครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับทุกคนครับเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับมาจาก global หรือว่ามาจากต่างประเทศนั่นเองครับเดี๋ยวเชิญให้เขาแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยดีกว่าครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่หญิง
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ชื่อว่าพี่หญิงนะคะ ชื่อจริงชื่อธราพร พาเจริญอยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้ก็ค่ะ ได้มีโอกาสมาพบอะโทมี่ตัวจริงที่นี่เลยค่ะ
นะครับก็ทราบมาแล้วว่าวันนี้พี่หญิงมาจากออสเตรเลียเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะครับไม่ได้อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับอ่ะมีคำถามครับพี่หญิงว่าวันนี้เนี่ยพี่หญิงรู้จักอะโทมี่ได้อย่างไรนะครับไหนลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก็รู้จักอะโทมี่จากเพื่อนแนะนำค่ะที่ออสเตรเลีย แล้วก็สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเขา ก็เลยศึกษาดูมาจนมาเห็นเป็นตัวธุรกิจก็เลยสนใจที่จะก้าวเข้ามาศึกษาแล้วก็หยิบมันขึ้นมาเป็นธุรกิจจนปัจจุบันเนี้ยค่ะ
โอเคเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ยินว่าสนใจในผลิตภัณฑ์กับธุรกิจใช่ไหมครับการผมถามหน่อยว่าแล้วพี่หญิงหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยชอบอะไรในอะโทมี่มากที่สุดครับ
อันดับแรกนะคะ บอกตรงๆเลยว่าชอบสปอนเซอร์ทุกท่านที่น่ารัก อันดับที่2สินค้าดีค่ะ ใช้แล้วมีประโยชน์ไม่แพ้ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นขอ confirm นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณได้มีสุขภาพดีพร้อมกับสวยไปด้วยค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ ชอบ Absolute มากค่ะ กับฮีโมฮิมนะคะ
โอเคชอบทั้ง Absolute และ HemoHIM นั่นเองครับทุกคนทราบไหมครับว่าวันนี้คนที่ยืนข้างๆผมคนนี้นะครับได้รับตำแหน่ง Sales Master หรือว่าตำแหน่งแรกของธุรกิจอะโทมี่แล้วนะครับอยากฟังหน่อยครับพี่หญิงว่าวันนั้นที่ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เริ่มต้นทำตำแหน่งในตำแหน่งแรกที่เรียกว่า Sales Master ครับวันนั้นคิดยังไงครับทำไมถึงตัดสินใจครับ
ที่ตัดสินใจอะนะคะ เพราะว่าเล็งเห็นว่าในอนาคตของเราเราไม่มีอะไรแน่นอน เพราะพี่เองก็มีอาชีพที่มั่นคง แต่มันยังมั่นคงไม่เพียงพอนะคะ จนเรามาเจอตัวนี้เรามองแล้วว่าเราไม่ได้เหนื่อยเลยเลย เพียงแต่เราใช้ของแล้วพอใช้อะไรออกไปเราดีแล้วเราบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ว่าสินค้าดียังไง คุณภาพเป็นยังไง เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆไม่ยากเลย ลองดูนะคะ
สรุปคือง่ายเลยใช่ไหมครับ
ง่ายค่ะ หลับตาทำได้เลยค่ะ รับรองสบาย มีโทรศัพท์ตัวเดียวทำได้ตลอดค่ะ
ครับก็วันนี้นะพี่หญิงก็ก้าวเข้ามาเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในขั้นแรกแล้วในตำแหน่ง Sales Master นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นผู้นำในกลุ่มแรกของผมด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มแรกของ Power 7 นะครับที่อยู่ในระดับ global นะครับก็คืออยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเลยนะครับวันนี้อยากมีคำถามสุดท้ายครับว่าเป้าหมายต่อไปใน Atomy ของพี่หญิงครับหลังจากที่วันนี้เราเป็น Sales Master แล้วเป้าหมายถัดไปหรือว่าเป้าหมายในอนาคตจริงๆเป็นยังไงบ้างครับกับธุรกิจ Atomy
เป้าหมายถัดไปนะคะ สิ้นปีนี้ขอเป็น Diamond ก่อน แต่ว่าในอนาคตขอเป็น Imperial อีกสักคนนะคะ
โอเค นะครับโอ้ต้องยอดเยี่ยมมากนะครับ วันนี้ตัวผมเองก็รู้สึกดีใจและผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศ ต่างประเทศทำได้เราคนไทยนะครับ ก็ห้ามยอมแพ้นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ ขอเพียงแค่เราตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จครับ พี่หญิงเพิ่งเข้ามาได้ประมาณกี่เดือนนะพี่หญิง
น่าจะ3 เดือนนะ
ประมาณ 3 เดือนเท่านั้นเองนะครับทุกคน แล้วก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่งแรกที่เป็น Sales Master แล้ว เป้าหมายชัดเจนแน่นอนสิ้นปีเราได้เห็น New Diamond Master ที่ออสเตรเลียแน่นอนครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกทีในครั้งหน้าแน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเยือนที่ออสเตรเลียด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย